ทุกคนรู้จักไหมครับ อันนี้คือลูกอะไรครับ เขาบอกว่ามันกินแล้วจะทำให้ผลไม้ หรือว่าอะไรที่มันมีรสเปรี้ยวเนี่ย มันเกิดรสหวานขึ้น เดี๋ยวไปทดลองกันครับ อันนี้คือลูกมหัศจรรย์
ลูกอะไร
ลูกมหัศจรรย์จะกินของเปรี้ยวแล้วจะหวาน
แม่แม่แม่อย่ากัดเม็ดมันนะ
นี่เอากินกับอันเนี้ย
แม่ กินแต่หนังมันอย่างเดียว
แล้วน้องต้องกินลูกมหัศจรรย์ก่อน
กินกินของเปรี้ยวแล้วจะหวาน
ใช่
แม่กิน
พ่อวางถึง
มะนาวแล้วแม่จะหวาน
ขบไม่เข้าเลยพ่อ
อย่าอย่าไปกัดถึงเม็ด
ไม่เรากินแต่เปลือกมัน
กินแต่เปลือก
ไม่เอา
อ้าวอ้าวแม่ลองเงี้ย
แม่ขึ้นแคบหมูเลย
เอาอะไรลูกวะหัวใจ
หนูจะกินอะไร
ลูกมาตการ
ลูกมหัศจรรย์
อืม
พอมั้ง
กินต้องกินหน่อย
กินนิดเดียว
ลูกอันนี้มันก็หวานนี่นะ
ไม่ใช่ไงลูกมหัศจรรย์แล้วกินไอ้นี่มันจะหวาน
อืม
เนี่ยตะลิงกินตะลิงปิง หวานไหม
ตะลิงปิง
แม่กินกับมะนาวเนี่ย
ตะลิงปิงหวานเจี๊ยบเลย
เนี่ยกินกับมะนาวหวานเจี๊ยบพ่อต้องพ่อต้องกวบกวบกวบนั้นก่อน
เออ เอาเออ กินอันนั้นไปก่อน
เพราะพองอย่ากัดเม็ดมันนะ
เออ
ปินปินเอาเปลือกมัน
อืม
มันยังไม่ค่อยสุกที่ที่พี่ตู่ให้หนูกินอะมันสุก
อืม
เอาเม็ดไปเพาะ
อุ้ย ช้อนหนูหายมีช้อนอีกหนึ่งไปแล้ว
กินมะนาวก็อย่าไปกัดเม็ดมัน
เอาไหน เอาตะลิงปิงเอามะนาวหน่อยมะนาวก็มี
มะนาวก็หวาน
มะนาว
มะนาวก็หวาน
ลูกมหัศจรรย์
นะบีบเข้าไป อุ้ย
อย่าไม่ได้เพาะ
เอาเก็บเม็ดไว้เอาเก็บเม็ดไว้
บีบไปบีบ
หวานไหม
หวานไหม <laughs> หวานตาปิด
อุ้ยมันต้องรอพักหนึ่งก่อน
หวานไหม
หวานไหมพ่อ
ไม่หวาน
ไม่มันต้องรอแป๊บหนึ่งก่อนพ่อ
กินแบบเขียว
มาถึงตาเรากินบ้างละ
ต้องกินเยอะๆมันถึงจะ
อืม แต่ลูกมันก็ออก
นี่ไงเนี้ย
ลูกมันหวาน
หวานหวาน
ลูกนิ่มๆน่ะ
ลูกมันหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานนะ
ลูกมันหวาน
อิ่มแล้ววางไว้เดี๋ยวป้ามุ้ยกินเองอันนี้ไปทิ้ง
อืม
ไม่มีข้าวเย็นเหรอ
ไม่มีใครกิน
มีค่ะแม่แต่วันนี้ไม่มีข้าวเย็น
เนี่ยมีข้าวแม่
ไม่เป็นไรหนูกินเองอันเนี้ยโอ้ยแต่ก็กินไม่หมดหรอก
อ่ะพี่มุ้ยเทใส่นี่อ่ะแบ่งกัน
ปอไม่ต้องให้มันกินแล้วใจมันมืดแล้วเดี๋ยว
อืม
โอ้ยพี่ใจขอโทษ
มันก็ขี้แตกนู้น
ไปให้
ไว้นี่เถอะ
ไอ้เจ๋งนู่น
ปอไม่ต้องให้มันกินหรอกเดี๋ยวมันก็ขี้แตกให้ยายนากูอีก
ตะลิงปิงหวานเลย
อ่าใช่จริงว่ะ
มันหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยนะไม่ได้หวานธรรมดาคือหวานหวานเลยอะหวานจ๋าเลยอะ
เออ แปลกจริง
อ่าแปลกจริง
อืม
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอกพี่ตู่ก็บอกมึงลองเนี่ยมุ้ยถ้ามึงกิน
ใครรู้จักมั่งเนี่ย